โอ้ย สีแดงเจ้าหลายแท้ๆ เนาะ พุ้น แดงคับทีบ แต่ว่าข้อยบ่เอาสีแดง ข้อยเอาไว้ให้เจ้าอยู่เป็นอันสมบัติของป่านี่แหละ ข้อยอยากได้สีดำ ข้อยอยากได้สีดำ อันนี้ใช่เห็ดนางฟ้าหรือเปล่าคะ แม่นบ่น้อนี่เนาะ คือมางามแท้เนาะ อยู่ขอนนี่เนาะ จักเป็นเกิดแต่ยามใด เฒ่าจนตายคอหักแอกแหลกละ โอ้ย ไหนตู่ ไหน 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 ชี้ให้ดู มา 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 อู้ เบบี้ น่ารักเลย โอ้โห ตู่ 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 ว้าว สุดยอด สุดยอด นั่น
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว
ขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย ทำไมมันน่ารักจัง
ทำไมมันน่ารักจังตู่
จงมา มา มา จงมา นี่ไง นี่ไง มาดูสิ นี่ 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 เห็นไหม ไหนเปิดดูซิ เปิดดูซิ ไอ้แซบเหรอ
เออ แซบแดงเหมือนที่เราเอานี่
เออ ว้าว ก็โอเคอยู่นะ ไหน ไหน
ไหน
ไหน โอ้ ใช่ โอ้ย ตู่ก็น่ารักเหมือน นี่ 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 อร่อย ตู่ อร่อย
มุดเข้าไป
อย่าฟ้าวไป อันนี้มัน หมูมันสิตาย อุ้ย อย่าฟ้าว ให้ไอ้แขกเอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้แล้วจังเอาตัวนั้น โอ้ย เธอก็จับไปติล่ะ มันมีแมงลีมัสซื่อๆ สิเป็นหยัง ลีมัสมันก็มีแต่นิ่มๆ ซื่อๆ นิ่มมือ นิ่มมือคือหยังนี่นะ เดินป่าต่อป่าก็สิได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ง่ายเด้ เข้าป่าหาเห็ดก็ได้ แต่ว่ามันก็ม่วนพี่น้องจ๋า นี่เข้าไป visiter อันฮ้านขายดอกไม้ของอันลูกสาวเพื่อน ว้าว présenter อันนะ ฮ้านอันนะ ลูกสาวเอื้อยติติ ลูกชายเอื้อยติติ Ouais. Oh là là, c'est beau ça. Ouh là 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 là, sympa, hein.
C'est lui qui a tout fait.
โอ้ คักคักคัก Ça sent bon en plus. หอม อู้ เป็นร้านขายดอกไม้พี่น้อง แบบสไตล์ของฝรั่งเศส แต่เก่าก่อนเนาะจ๊ะ Bon, tu peux composer un bouquet de fleurs. Oui. Oh là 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 là, bouquet de fleurs, อันน่ะ Sur commande บ่ Ah oui, événementiel. Oui. Oh là là คักคักคัก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เออ เอ๊ะ บ่ซุ่มซ่ามเด้อ คันเฮ็ดเกียกันเพิ่นตกละซวยเด้นี่นะ Composé อันแล้วอันดอกหนึ่งสิ เขาเจ้าสั่งไปวันเกิดเนาะ อีกสไตล์หนึ่ง โอ้ คักคักคัก อันน่ะ คลิปก่อนนี่
บ่ โน
โน คลิปก่อนนี่เฮา ข้อยเอาลงในยูทูบ คลิปก่อนเห็นบ่ โอ้ งาม ว้าย Ah, tu as vu? J'ai envoyé à ta maman.
Elle a vu, hein?
Ah ouais. อันนี้แม่นต้นหมากแข้งขมเด้อ เพิ่นปลูกไว้ เพิ่นปลูกไว้โชว์ ฮ้านขายดอกไม้เพิ่น เพิ่นปลูกหมากแข้งขมไว้ คันใหญ่กว่านี้ละ โอ้ย ไปกินกับป่นแซ่บขนาดนี้ <laughs> อ้ายน้องเฮาเพิ่นก็แอ่นซ้ายแอ่นขวา บุญมี Montre-toi, montre-toi บุญมี เพิ่นก็เซลฟี่ โอ้ย
Mais c'est sympa, hein. Alors, on se met où? Comment?
Voilà. โอ้ย ฮ้านเพิ่นออนซอน ลูกเพิ่นมีแต่ผู้ได้อาชีพดีๆ พี่น้อง ผู้หนึ่งก็เฮ็ดเล็บ ผู้หนึ่งก็ขายดอกไม้
ผู้หนึ่งก็เต้นรำ
ผู้หนึ่งก็
ผู้หนึ่งก็แม่นเต้นเด้
ผู้หนึ่งแม่นเต้น เขาเอิ้นหยัง Équipe de France ทีมชาติฝรั่งเศส ฮิปฮอป ฮิปฮอป
มันไป
มาแต่ไสนี่ Oh là là.
C'est mignon, hein?
นั่งบ่ นั่ง
Non, บ่นั่ง
C'est de l'Antiquité, ça.
Bah oui. เอ๊ะ มันดัดแบบว่า อันหยังก็ เอ๊ะ มี château France หยังก็ François Premier ได้อยู่นี่นะ
François Premier ไว้อยู่พุ้น François Premier แล้วบ่ฮอดวีแรก ยังบ่เคยถ่ายรูปวีแรก
จะเบิ่งแม่นะ จะเบิ่งแม่อันมาเก็บเห็ดได้นี่นะ ก็โพดได้ ชีวิตฝรั่งเศสนี่มันโพดอีหลีเด้พี่น้อง ชีวิตฝรั่งเศสนี่มันโพดโพด นี่เด้ นี่ปิกนิกเด้อนี่พี่น้องจ๋า โอ้ย ดูนะคะ ป่าเก็บเห็ดฝรั่งเศสพี่น้อง บ่ได้ธรรมดาเด้ โอ้ ชีวิตอยู่ดีมีสุขคือหยังนี่นะ ฝรั่งเศสนะ <laughs> เดี๋ยวก่อน <laughs> ดาวเก็บเห็ดเดินไปทุ่งแล้ว เดี๋ยว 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 ย่างบ่ถืกทางแล้ว <laughs> โอ้ย ขำ จัดไปเลย นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ตรงนั้นน่ะ ตัวเล็กๆ นี่ ใต้ต้นไม้เห็นหรือยัง โอเค เก็บ เก็บสิ ตู่ เก็บเลย เก็บเลย อันตัวไหนมันเจาะลึกเราก็ไม่เอา เราเอาแต่ดอกงามๆ ติล่ะ เอา เจ้ามาเกิดแต่ยามใดเนาะ พุ้นนะ ล้มเปงเงงปะงางอยู่ สองอัน โอ้ ละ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  พุ้น สองพี่น้องเก็บเกาลัด บ่ได้กลับบ้านอีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง พอออกมาปุ๊บก็เจอแต่ลูกใหญ่ๆ อีก แล้วอีกชายหนุ่มหนึ่งไปไสละบัดนี้ พุ้น มาเด้อ มาเด้อ กลับ กลับ สองสาวนี่เพิ่นได้เปรียบตรงที่ว่าเพิ่นหุ่นน้อยเนาะ เพิ่นก็สนุกเด้งขึ้นเด้งลง เฮาหุ่นใหญ่เฮาล่ะ โอ้ย เพื่อสิเก็บได้ เจ็บแอว Ces champignons-là, parce que c'est d'autres variétés ลูก สรุปก็คือมี C'est Kuhlmann ลูก มันมี cèpe แม่มด แล้วก็เห็ดผึ้งหวานนะคะ อันนี้คือพวกที่ยังหนุ่มแน่น พวกที่ยังหนุ่มแน่น Ça, c'est deux bébés qu'on a eu. Quoi, les noix. Les noix et les เกาลัด เกาลัดมีเยอะ แต่ว่าบ่ได้เอาหลายจ้ะพี่น้อง